สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมนำประวัติและคำไว้อาลัยของแม่ฟองคำกาบทองอายุ 81 ปีผู้วายชน มาเป็นกรณีตัวอย่างในการเขียนประวัติ และการอ่านประวัติในแบบฉบับของผมนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากจะเพิ่มเติมหรือว่านำไปปรับใช้อย่างไรเพื่อเป็นกรณีตัวอย่างผมก็ด้วยความยินดีนะครับ ซึ่งแม่ฟองคำกาบทองนั้นเป็นมารดาของร้อยโทเฉลิมกาบทอง อดีตข้าราชการทหารสังกัดกองพันฐานราบที่ 5 กรมฐานราบที่ 7 ค่ายโสนบัณฑิตอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งผู้หมวดเฉลิมกาบทองนั้นเป็นประหนึ่งพี่ชายผมก็มิปาน ก็เพราะว่ารู้จักมักคุ้นและคุ้นเคยกันมาตั้งแต่รับราชการใหม่ๆเลยทีเดียว ทุกครั้งที่ผมเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ หรือไปราชการที่ ค่ายสนบัณฑิตอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผู้หมวดเฉลิมกาบทองท่านนี้ก็จะเป็นธุระ ในเรื่องของการประสานงาน ไม่ว่าจะเป็นการจัดสถานที่อบรม การประสานที่พักเป็นต้น และทุกครั้งที่ไปที่ค่ายสนบัณฑิตอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะได้รับการดูแลจากพี่ชายคนนี้ด้วยดีเสมอมา วันนี้ผมได้โทรไปขออนุญาต ผู้หมวดเฉลิมว่าพี่ครับ ผมขออนุญาตนำประวัติคำไว้อาลัยของแม่ เมื่อครั้งที่ผมเขียน ในพิธีบำเพ็ญกุศลศพของแม่ ที่ผ่านมามาเป็นกรณีตัวอย่าง ให้ท่านผู้ชมได้ฟังและนำไปเป็นตัวอย่างในการใช้โอกาสต่อไปตามเห็นสมควร ซึ่งพี่เฉลิมก็อนุญาตด้วยความยินดี ผมก็เลยนำประวัติและคำไว้อาลัยของแม่ฟองคำกาบทองที่ผมเขียนขึ้น เมื่อครั้งไปปฏิบัติหน้าที่ครั้งนั้นมาเป็นกรณีตัวอย่างนะครับ บุญกุศลใดที่เกิดขึ้นจากการนำประวัติของแม่ มาอ่านหรือมานำเสนอเพื่อเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ฟังนั้น ผมขออุทิศบุญกุศลที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ในการ บรรยายในการเป็นกรณีตัวอย่างเป็นธรรมวิทยาทานครั้งนี้นั้น ให้กับดวงวิญญาณของแม่ฟองคำกาบทองทุกประการครับ ประวัติและคำไว้อาลัยแม่ฟองคำกาบทองอายุ 81 ปี ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมขอนำเกียรติประวัติและคำไว้อาลัยของแม่ฟองคำกาบทองเรียนเพื่อทราบโดยสังเขปดังต่อไปนี้ ชาติภูมิ แม่ฟองคำกาบทอง เกิดเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2483 ณ บ้านเลขที่ 113 หมู่ที่ 3 ตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบุตรของคุณพ่อกำนันดวงคำแม่ติ๊บกาบทอง สกุลเดิมปัญโยรักษ์ และแม่ฟองคำเป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวนพี่น้อง5 คนคือ 1. พ่อกำนันอินสอนปัญโยรักษ์ถึงแก่กรรมแล้ว 2. แม่สายปัญโยรักษ์ถึงแก่กรรมแล้ว 3. แม่สีคงกำแหงถึงแก่กรรมแล้ว 4. พ่อดวงแสงปัญโยรักษ์ถึงแก่กรรมแล้ว และ 5. แม่ฟองคำกาบทองผู้วายชนเจ้าของประวัติ แม่ฟองคำกาบทอง สมรสกับพ่อหลวงสมกาบทอง มีบุตรธิดา8 คนคือ 1. พ่อหลวงบุญพินกาบทอง 2. นายชัยวัฒน์กาบทอง 3. ร้อยโทเฉลิมกาบทอง 4. นายฉลองกาบทอง 5. นายสุพงษ์กาบทอง 6. นางเฉลียวพลฤทธิ์ 7. นายมานิตกาบทอง สำหรับลำดับที่ 8 นั้น ได้ถึงแก่กรรม เมื่อครั้งคลอดได้เพียง 7 วันเท่านั้น ด้านอัธยาศัย แม่ฟองคำกาบทอง เป็นคนชอบทำบุญสุนทรทาน ทุกวันเป็นนิจ กิจวัตรของคุณแม่คือ ทำบุญตักบาตร จัดภัตตาหารปิ่นโต ถวายจังหัน ค่ำสวดมนต์ภาวนา เข้าพรรษาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมที่วัด สร้างต้นทุนให้กับชีวิต อุทิศตนเพื่อพระศาสนา อยู่อย่างมีคุณค่า ชราอย่างมีประโยชน์ นับได้ว่าแม่ฟองคำ เป็นรัตนมหาอุบาสิกาโดยแท้ บั้นปลายชีวิต แม่ฟองคำกาบทอง เริ่มเจ็บป่วย มีอาการไม่ค่อยสบาย เนื่องจากว่าอายุมากแล้ว ลูกๆหลานๆจึงได้นำแม่ฟองคำ เข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลอำเภอสารภี โรงพยาบาลประจำอำเภอ ซึ่งคุณหมอและพยาบาล ก็ได้รักษาอย่างสุดความสามารถ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 13 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมา แม่ฟองคำกาบทอง ก็ได้จากไปอย่างสงบ เวลาประมาณ 24:05 น.ยังความเศร้าโศกเสียใจ มาสู่ครอบครัวกาบทอง ลูกหลานญาติมิตรทุกคน ที่ได้ทราบข่าวการสูญเสียแม่ฟองคำในครั้งนี้ สิริอายุได้ 81 ปี โดยแพทย์ระบุว่า แม่ฟองคำถึงแก่กรรมด้วยโรคไตวายเฉียบพลัน เมื่อแม่ฟองคำกาบทองได้ถึงแก่กรรมแล้ว ลูกๆหลานๆพร้อมญาติพี่น้อง ได้นำร่างของแม่ฟองคำ มาตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่ บ้านเลขที่ 113 หมู่ที่ 3 บ้านกลาง ตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่คืนวันที่ 13 ถึงวันที่ 19 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2564 โดยจัดให้มีพิธีแสดงพระธรรมเทศนา และสวดพระอภิธรรมศพทุกคืน ตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป จนเสร็จพิธี ทั้งนี้เพื่ออุทิศบุญกุศล ให้จิตตะดวงวิญญาณของแม่ฟองคำผู้วายชน นับได้ว่า ลูกๆและหลานของแม่ฟองคำ ได้ทำหน้าที่ของความเป็นลูกเป็นหลานอย่างสมบูรณ์โดยแท้ ดังพุทธภาษิตบทว่า มาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตัมมังคลมุตตมันติ การอุปถัมภ์บำรุง เลี้ยงดูพ่อแม่เป็นมงคลสูงสุด เข้าในลักษณะที่ว่า อยู่ก็เลี้ยงกาย ตายก็เลี้ยงส่ง เมื่อสิ้นบุญลงก็ทำบุญอุทิศไปให้ และพุทธภาษิตบทว่า นิมิตตัง สาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูรู้คุณเป็นเครื่องหมายของคนดี กตัญญูกตเวทีนี้ดีเลิศ เป็นเครื่องเชิดชูสง่าชูราศี เป็นเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าผู้ดี ถ้าใครมีแล้วดีเลิศประเสริฐเอ่ย แม่ฟองคำเป็นดุจประทีปดวงใหญ่ ส่องแสงสว่างให้ความอบอุ่น ให้แก่บุตรธิดาได้พึ่งพาอาศัย ครั้นสิ้นเชื้อคือหมดไส้ชีวิตก็ดับลง คงไว้เพียงสังขารร่างกายที่เป็นรูปธรรม และคุณงามความดีที่ได้กระทำไว้ ซึ่งเป็นดุจอนุสาวรีย์ ตราตรึงอยู่ในใจของลูกหลานญาติพี่น้องคนที่รักทั้งหลายตลอดไป กระผมขออัญเชิญ บทพระราชนิพนธ์ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส องค์รัตนกวีศรีสงไทย รัตนกวีเอกของโลก วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามพระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร ได้นิพนธ์ไว้ว่า พฤษภกาสรอีกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมะลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา เพื่อเป็นการน้อมรำลึกนึกถึงและไว้อาลัย แก่ดวงวิญญาณแม่ฟองคำกาบทองผู้วายชน ขอเรียนเชิญประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กรุณาลุกยืนขึ้นไว้อาลัย เป็นเวลาประมาณ 80 วินาทีณการบัดนี้ ขอเรียนเชิญครับ เชิญนั่งครับ ขอบคุณครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นตัวอย่างการ อ่านประวัติและการเขียนติประวัติโดยย่อนะครับของคุณแม่ฟองคำกาบทองที่ผมได้เขียนแล้วก็มอบให้กับพี่เฉลิมและในวันนั้นผมก็ได้รับเกียรติจากร้อยโทเฉลิมกาบทองให้เป็นผู้อ่านเกียรติประวัติและคำไว้อาลัยนี้นะครับประวัติและคำไว้อาลัยของแม่ฟองคำกาบทองที่ผมได้นำเสนอกับท่านผู้ชมในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์โสติผล ให้กับท่านที่ต้องการได้นำไปปรับใช้นำไปเป็นแนวทางในการเขียนติประวัติและคำไว้อาลัยพอสมควรนะครับ ซึ่งตามปกติแล้วหลังจากที่ จบการอ่านประวัติและคำไว้อาลัยเชิญประธานนั่งแล้วรวมทั้งผู้ร่วมพิธีด้วยนะครับก่อนที่จะเรียนเชิญประธานในพิธีขึ้นทอดผ้ามหาบังสุกุลนั้น โดยมาก ผมนะครับก็จะมีคำกลอนเล็กๆน้อยๆอ่านปิดท้ายก่อนที่จะเรียนเชิญประธาน ผมขออนุญาตนำกลอนที่ ใช้ในพิธีของแม่ฟองคำกาบทองนั้นมาเรียนให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเพื่อที่จะได้ หากว่าท่านผู้ฟังท่านใดสนใจก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับเติมโน่นเติมนี่กันแล้วกันนะครับซึ่งผมเองก็ไม่ใช่คนเก่งในเรื่องของการแต่งกลอน ซึ่งกลอนที่ผมนำเสนอในงานศพของแม่ฟองคำกาบทองนั้นก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเป็นทั้งผู้บังคับบัญชาและก็เป็นทั้งอาจารย์ผมด้วยนะครับก็คืออาจารย์พลตรีนเรศจิตรักษ์นะครับอดีตอนุศาสนาจารย์กองทัพบกครับท่านได้ประพันธ์ไว้ผมก็นำของอาจารย์นี่แหละครับมาปรับและก็เอามาใช้ในงานศพของแม่ฟองคำกาบทองผมขออนุญาตอาจารย์และก็ขออนุญาตอ่านให้ ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับว่ากลอนที่ใช้ในวันนั้นประพันธ์ว่าอย่างไรครับ <coughs> ขออภัยครับท่านผู้ชมครับ แม่มีบุญหนุนเกื้อเอื้อเฟื้อพร้อม ทนุถนอมฟูมฟักรักลูกหลาน เหงื่อของแม่แท้หยาดเพชรเม็ดงามนาน รักล้นบ้านงานครอบครัวด้วยหัวใจ ในรอยบุญหนุนทางอย่างสร้างสรรค์ ความขยันขันแข็งแรงอาศัย ข้าวทุกคำน้ำทุกขันปันสายใหญ่ เป็นร่มใสให้ร่มเย็นเป็นบุญญา หากเป็นดินแม่คือดินถิ่นที่รัก แม่เป็นหลักถักแต่งแรงรักษา หากเป็นน้ำคือน้ำใจหลั่งไหลมา ยิ้มเมตตาหาทุกบ้าน งานช่วยกัน หากเป็นลมคือลมโชยให้เย็นชื่น แม่หยัดยืนอย่างทองคำนำสร้างสรรค์ หากเป็นไฟให้สว่างกลางใจพลัน ลูกยึดมั่นกตัญญูรู้บุญคุณ แม่ถือศีลอิ่มธรรม คำพระสอน แม่อวยพรลูกหลานบ้านอบอุ่น รักที่ให้ใจที่หอมล้อมด้วยบุญ สุดอบอุ่นกลุ่นกมลคนมั่นคง แม่ฟองคำหลับสนิทชีวิตแล้ว สู่เมืองแก้วแพรวสวรรค์อันบุญส่ง พระสงฆ์สวดอภิธรรมบุญดำรง อานิสงส์บุญกุศลผลตามไป กาบทองของล้ำค่า บุญนำพาหาเพิ่มเสริมอาศัย กราบคุณแม่แท้ชีวิตอีกจิตใจ พบภูมิใหม่ให้เรืองรองผุดผ่องเทิน นี่คือบทประพันธ์หรือคำกลอนที่อ่านปิดท้ายเกียรติประวัติและคำไว้อาลัยของแม่ฟองคำกาบทองที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจอย่างไรก็ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพิมพ์และส่งไปให้นะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการปรับใช้ต่อไปเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขออนุญาตนำกรณีตัวอย่างของแม่ฟองคำกาบทองมาเรียนให้กับท่านผู้ชมได้ฟังเพียงเท่านี้ครับวันนี้ขออนุญาตนำช่องรุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ